วัดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห สุดสวยเลยครับลูกยิงของชญาวัต ศรีนาวงษ์ครับ
ย้อนกลับไปอย่างเงี้ยผมป.3 ครูให้กรอกแบบสอบถามว่าเราโตไปอยากทำอาชีพอะไรผมเขียนตั้งแต่ป.3 เลยผมอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ วันเนี้ยซ้อมพรุ่งนี้จะตัดตัวละแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า มันไม่ควรจะเกิดกับเรา หมอบอกคุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะมัน ผมคือจากเหนื่อยมาตอนนั้นผมเฮ้ยงงไปหมดเราเล่นทีมชาติอยู่จะเลิกเล่นจะมาผ่าหัวใจเหรออะไรเงี้ย
คนบอกว่าหน้าไทยมันน้อยเขาใช้ต่างชาติคุณรู้สึกยังไงกับแบบคำพูดเนี้ย
ผมว่าแฟนบอลน้อยมากที่จะรู้จักผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นในนามทีมชาติที่สม่ำเสมอแต่ผมก็เล่นในนามสโมสรอย่างสม่ำเสมอ แล้วเราก็เป็นกองหน้าที่เป็นคนไทยที่เล่นมาโดยตลอดด้วยครับ